เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Adopt Me กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากในเมื่อวานนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับเพื่อนๆทางเกม Adopt Me เนี่ยนะครับก็ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นการอัปเดต Summer Event หรือว่า Summer Festival Event Week ที่ สาม แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี TikTok หรือว่าเล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง Pxlz Dragon Shop X ให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะครบ หมื่น sub แล้วว่า หมื่น ผู้ติดตามแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการอัปเดตเกม Adopt Me กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าใน Summer Festival Week ที่ สาม นี้เนี่ยนะครับมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนั่นเองนะครับโดยในการอัปเดต Summer Festival Week ที่ สาม นี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมินิเกมใหม่นั่นเองนะครับชื่อว่า Ice Cream Frenzy Mini Game นั่นเองนะครับโดยในมินิเกมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการให้เราเนี่ยนะครับทำไอศครีมนะครับเพื่อนๆตามที่มีออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยนะครับกำหนดมานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยออเดอร์เนี่ยนะครับก็จะโชว์อยู่ด้านซ้ายล่างนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำตามออเดอร์แล้วก็นำไอศครีมเนี่ยนะครับไปส่งลูกค้านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยออเดอร์เนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันทั้งเรื่องกรวยนะครับเพื่อนๆแล้วก็การเรียงสีของไอศครีมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวซอสหรือว่าแยมนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีให้เลือกด้วยว่าใส่เชอร์รี่หรือว่าไม่ใส่นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำไอศครีมเนี่ยนะครับตามออเดอร์ที่ได้กำหนดมานั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยทำไอศครีมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยนำนำไอศครีมนะครับเพื่อนๆไปส่งที่ลูกค้านั่นเองนะครับก็จะเป็นการได้รับแต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆและหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเล่นจนจบอีเวนต์แล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะได้ beach ball หรือว่าแต้มเงินในการซื้อของในกิจกรรม Summer Festival เนี่ยนะครับตามจำนวนที่เราเนี่ยนะครับทำไอศครีมได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นมินิเกมง่ายๆนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยทำไอศครีมตามออเดอร์นั่นเองนะครับและในส่วนที่สองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการอัปเดตสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับโดยสัตว์เลี้ยงที่อัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีถึง สอง สายพันธุ์หรือว่า สอง ตัวด้วยกันนะครับโดยตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อว่าเจ้า leopard shark นั่นเองนะครับหรือว่าฉลามเสือดาวนั่นเองนะครับโดยเจ้าฉลามเสือดาวเนี่ยนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน beach ball นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าฉลามเสือดาวเนี่ยนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับระดับ rare นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นระดับสีเขียวนั่นเองนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าฉลามเสือดาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงหากสนใจก็สามารถมาแลกซื้อเจ้าฉลามเสือดาวได้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน beach ball นั่นเองนะครับและก็ตัวที่ สอง ที่ทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าปูเสฉวนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีปูเสฉวนเนี่ยนะครับทั้ง สี่ แบบเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถสะสมได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าเจ้าปูเสฉวนนี้เนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะแลกซื้อได้โดยตรงนะครับเพื่อนๆเราต้องทำการซื้อนะครับ Hermit Crab Box นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่ากล่องสุ่มปูเสฉวนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้ากล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสองพัน Beach Ball นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในกล่องสุ่มของ Hermit Crab Box หรือว่าเจ้าปูเสฉวนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสได้รับ Hermit Crab เนี่ยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าปูเสฉวนธรรมดานั่นเองนะครับแล้วก็ Castle Hermit Crab เนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเจ้าปูเสฉวนที่มีปราสาทอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นไอศครีม Hermit Crab เนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปูเสฉวนไอศครีมนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็น Pirate Hermit Crab หรือว่าเจ้าปูเสฉวนแบบโจรสลัดนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับทำการซื้อเจ้า Hermit Crab Box หรือว่ากล่องสุ่มปูเสฉวนไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้ากล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในหมวด Gift นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อมาก็ทำการกด อี คิว แล้วก็สามารถที่จะกดคลิกเพื่อเป็นการเปิดเจ้า Hermit Crab Box ได้เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการสุ่มเจ้าปูเสฉวนนั่นเองนะครับนี่นะฮะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมเปิดก็จะได้เป็นไอศครีม Hermit Crab นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้าปูเสฉวนไอศครีมนั่นเองนะครับเลยต้องบอกไว้ก่อนว่า rare ที่สุดในกล่องเนี่ยนะครับก็คือเจ้า Pirate Hermit Crab นั่นเองนะครับก็อาจจะต้องเปิดหลายกล่องหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้า Pirate Hermit Crab เนี่ยนะครับมีโอกาสได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับกล่องสุ่มเจ้าปูเสฉวนนั่นเองนะฮะหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับสนใจก็สามารถมาแลกซื้อกล่องสุ่มเพื่อลุ้นรับเจ้าปูเสฉวนโจรสลัดได้นั่นเองนะครับโดยในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการอัปเดตย่อยของกิจกรรม Summer Festival หรือว่า Summer Event นั่นเองนะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยนะครับสามหัวข้อด้วยกันในการอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องขอขายของท้ายคลิปนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้าฉลามเสือดาวนะครับเพื่อนๆหรือว่าสนใจเจ้ากล่องสุ่ม Hermit Crab เนี่ยนะครับก็สามารถไปซื้อสินค้านะครับเพื่อนๆในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราก็มีทั้งเจ้าฉลามเสือดาวเนี่ยนะครับแล้วก็กล่องสุ่มเจ้าปูเสฉวนเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายให้เพื่อนๆเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับมากกว่า สี่สิบ สายพันธุ์เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับเพื่อนๆยังไงหากสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปกับ Summer Festival Week ที่ สาม ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ใน Summer Festival Week ที่ สี่ กับเกม Adopt Me กันละกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคิวของคลิป Dragon Adventure แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอ Dragon Adventure อยู่เนี่ยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องของผมมาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปของ Dragon Adventure ในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ